อร่อยทั่วไทยแบบนี้ละครับ
สนับสนุนโดย True Super Speed Fiber
มาติดตามเรื่องราวในแวดวงโทรคมนาคมกันบ้างนะคะ หลังจากมีการประมูล สี่จี บนคลื่นความถี่ เก้าร้อย mhz ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการจ่ายค่าใบอนุญาตงวดแรกแล้วนะคะ ผู้บริหารกลุ่มทรูค่ะ คาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์หลังจากนี้ น่าจะมีการจ่ายค่าใบอนุญาตงวดแรก รวมถึงการวางแบงก์การันตีได้นะคะ หลังจากวันนี้มีการลงนามกับ หก ธนาคารพาณิชย์ที่จะให้การสนับสนุนด้านการเงินค่ะ ซึ่งหนึ่งใน หก แบงก์พาณิชย์นะคะ ผู้บริหารของ ไอ ซี บี ซี ไทยค่ะ ระบุว่าเหตุผลที่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามั่นใจในศักยภาพอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของไทย รวมถึงการเป็นผู้นำตลาดของกลุ่มทรูค่ะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
นายสุประชัยเจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation ได้โชว์หนังสือค้ำประกันหรือ bank guarantee อย่างเป็นทางการ ภายหลังบริษัท True Move H Universal Communication ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท True Corporation ร่วมลงนามในสัญญาสินเชื่อหนังสือค้ำประกันกับ หก สถาบันการเงินได้แก่ ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเกียรตินาคินวงเงิน เจ็ดหมื่นสามพันสามสิบหก ล้านบาท เพื่อใช้ค้ำประกันการชำระเงินค่าประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย mhz ให้แก่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation กล่าวว่าการได้คลื่น เก้าร้อย mhz และ หนึ่งพันแปดร้อย mhz ทำให้กลุ่ม True เป็นผู้ประกอบการรายเดียวในประเทศไทยที่มีคลื่นความถี่มากที่สุดทั้งนี้คลื่น เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่งร้อย และ แปดร้อยห้าสิบ mhz สามารถให้บริการได้ครบทุกมิติผ่านเครือข่าย สี่จี สามจี และ สองจี นับเป็นอีกก้าวสำคัญของกลุ่ม True ที่มีความเป็นผู้นำอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ไร้สาย ต่อยอดการเติบโตที่โดดเด่นของธุรกิจโมบาย โดยตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนผู้ใช้บริการจากร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบัน เป็นร้อยละ สามสิบสาม ของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือภายใน สาม ปี ส่วนการชำระค่าประมูลคลื่น เก้าร้อย mhz งวดแรกและ bank guarantee ให้แก่สำนักงานกสทช.คาดว่าจะจ่ายได้ภายใน สอง สัปดาห์ โดยขอดูฤกษ์ที่เหมาะสม ทางนี้ตามแผน True จะขยายโครงข่ายคลื่น เก้าร้อย mhz ให้ครอบคลุมร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคมนี้ เนื่องจากยังมีลูกค้าในระบบ สองจี จำนวนกว่า สาม ล้านถึง สี่ ล้านราย และสิ้นปีนี้จะมีสถานีโครงข่ายถึง สองหมื่นห้าพัน สถานี ขณะที่รายได้ตลาดโมบายปีนี้คาดว่าเติบโตไม่ต่ำกว่าปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม
ในที่สุดเนี่ย จำนวนสถานีในแง่ของความครอบคลุมนะครับจะมีทั้งหมด ภายใน ปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สถานีนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอีกประมาณ สามพัน ก็จะเป็นประมาณ สองหมื่นห้าพัน สถานี นะครับ
อันนี้คือพันแปด
ทั้งหมดเลยฮะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ population ทั้งหมด
ถ้าไปถึงปลายปีนี้จะเกิน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ population coverage ครับ เพราะว่าการใช้คลื่นตัว เก้าร้อย กับ แปดร้อย เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนสถานีมากเท่ากับกรณีใช้คลื่น สองพันหนึ่ง หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าใช้ ใช้คลื่น สองพันหนึ่ง หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เพื่อที่จะให้ได้ จำนวน ความครอบคลุมที่ใกล้เคียงกันเนี่ย จะต้องเพิ่มจำนวนเสาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของคลื่น เก้าร้อย นะครับ ทำให้เราสามารถครอบคลุมได้มาก แล้วก็ประหยัดการลงทุนได้ตามที่เราคำนวณเนี่ยถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านครับ
ส่วนกรณีผู้ชนะการประมูลคลื่น เก้าร้อย mhz อีกรายไม่สามารถหาแบงก์การันตีและค่าใบอนุญาตงวดแรกได้ทันตามกำหนด นายนพดลเดชอุดม หัวหน้าคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation กล่าวว่า ขณะนี้ได้ความชัดเจนจากกสทช.หากนำคลื่นมาประมูลใหม่จะไม่ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
สรุปให้ฟังนะครับมี ห้า ข้อนะครับก็คือ หนึ่ง ก็ก็จะ blacklist จะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนไม่จ่ายข้อที่สอง เอ่อสรุปว่าให้ True เนี่ยเข้าประมูลได้ นะครับถ้าต้องการในในครั้งต่อไปของ เก้าร้อย ข้อที่สามเนี่ย จะจัดประมูลขึ้นภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ข้อที่สี่ การประมูลครั้งต่อไปเนี่ยจะตั้งราคาขั้นต่ำเท่ากับที่จัสมินชนะไปนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเลย หากไม่มีใคร เข้าประมูลนะครับในครั้งนี้ทางกสทช.ก็จะนำคลื่นนั้นออกจากตลาดไม่ให้ใครใช้ไปอีกไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน เราก็จะกลับนำมาประมูลใหม่นะครับหลังระยะเวลาดังกล่าวในราคาขั้นต่ำเท่ากับที่จัสมินชนะไป
ด้านนายจื้อกังหลี่ ประธานกรรมการธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทย ผู้สนับสนุนวงเงินหนังสือค้ำประกันสูงสุดเกือบร้อยละห้าสิบของวงเงินทั้งหมดกล่าวว่า การสนับสนุนเงินทุนครั้งนี้เนื่องจากได้เล็งเห็นถึงศักยภาพการเติบโตของธุรกิจโทรคมนาคมในไทยที่กำลังเติบโต อีกทั้งเชื่อมั่นในความมุ่งมั่นของกลุ่ม True ในการเป็นผู้นำของตลาด สามจี และ สี่จี
As I C B C Thai, we provide the, the letter of the guarantee for True Group. It is our great honor. And also, it shows our great confidence to Thai economy and to, uh, True Group.
We are the largest bank, and uh, we come from China. And uh, we want to show our capability and support for True Group because we have a very good relations and good cooperation. And also, uh, I want to say now it is a digital time. It is a telecom time for our current life and job, for the future life and job. We cannot, we cannot live without the telecom. We cannot live with uh, the mobile phone. So I believe for the telecom, especially for True Group, have a very good future.
เช่นเดียวกับห้าธนาคารพาณิชย์ที่เหลือต่างมั่นใจถึงการดำเนินธุรกิจของทรูที่มีศักยภาพในการให้บริการธุรกิจไร้สายและยังเป็นการสนับสนุนภาพรวมธุรกิจโทรคมนาคมของไทยอีกด้วย
โอเคนะครับ ขออนุญาตอีกสักสองสามภาพนะครับเชิญครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ส่วนกรณีการหายตัวไปของน้องอ้ำเด็กชายวัยห้าขวบที่หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนี้ตลอดทั้งวัน